สวัสดีและทักทายเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมนะสวัสดีและทักทายเพื่อนๆในยามเย็นอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ขันธชัยก็ได้มาทักทายเพื่อนๆกับเมนู ตำมะละกอ หอยดองนะครับผม นะครับผมได้เป็นมะละกอหอยดองนะครับผม แล้วก็ขนมจีนนะครับได้ขนมจีนนะ ผักกะหล่ำปลีนะครับผมแล้วก็ข้าวเหนียว ส้มตำนะครับผม ขาดไม่ได้คือแคบหมูครับผม <laughs> ซื้อมาครับผมนะแคบหมูเนี่ยอ่ะ ซื้อมาแคบหมูเนี่ยนะครับผม หาที่วางก่อนนะครับผมนะ ไม่มีที่วางซะแล้วนะครับผม นะ ไว้ตรงนี้เลยข้างๆนี่แหละ ไว้ข้างล่างแหละ <laughs> นะเอาไว้ข้างล่างดีกว่า นะครับผมนะ แซ่บๆกับตำหอยดองนะครับผมไม่ค่อยได้ทานหรอกครับผมนะตำหอยดองนะ ไม่ค่อยได้ทานหรอกจริงๆ อร่อยอยู่นะ พอได้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะ ไม่ค่อยได้ทานก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเมนูตำหอยดองนี่ รสชาติเป็นอย่างไรนะครับผมนะ ไม่ค่อยได้ทานนะครับ ฟันธงไม่ได้ว่าอร่อยจริงหรือไม่อร่อยนะครับผม อร่อยครับผมสำหรับตำมะละกอหอยดองนะครับผมนะ อร่อยอยู่ เป็นน้ำพริก หอม น้ำพริกหอมๆนะครับผมวันนี้นะ แล้วก็ได้ผักกระเฉด ผักกระเฉดลวกนะครับผมนะมีอย่างเดียวนี่แหละนะครับผมนะเดินทั้งตลาดเลยนะครับผมนะมีอย่างเดียวนี่แหละที่ต้องการนะครับผมเอามาทานกับน้ำพริกนะครับผมนะแล้วก็มี ปลาเค็มทอดนะครับผมนะเป็นปลาสลิด นะครับผมปลาสลิดนะครับผมแล้วก็ปลาสวายนะครับผมนะตรงท้องนะเขานะครับผม ตรงนี้คันธชัยนี่จะชอบเป็นพิเศษเลยตรงท้องเขาเนี่ย <laughs> อร่อยนะครับผมน่าอร่อยนะเนี่ยครับผมมีหลายชิ้นอยู่ ชอบใครชอบมันนะครับผมนะเนี่ย วันนี้คันธชัยจะเอามาทานกับข้าวนะครับผม อร่อยมากเลย ผักกระเฉดนะครับผมผักกระเฉด ต้องทานกับน้ำพริกนะครับผมนะ เป็นเมนูอร่อยอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับผมนะสำหรับเมนูนี้นะครับผม ขอคำใหญ่ๆมาเลย ตามสไตล์ตัวเอง <laughs> น้องมีตังค์ นี่เป็นปลาสลิดนะครับผม ปลาสลิด วัดไผ่โรงวัวนะครับผมนะอำเภอ สองพี่น้องนะครับผมนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ปลาเยอะมากนะครับผมนะ ปลาเค็มปลาตากแดดเนี่ยปลาแดดเดียวอีกเยอะ เดินเมื่อยอ่ะเดินไม่หมดอ่ะถือว่าไป กราบไหว้โบสถ์ร้อยยอดด้วยนะครับผมนะสถานที่วัด ไผ่โรงวัวนะครับผมนะมีอะไรให้ดูหลากหลายนะครับผมนะถ้าใครว่างหรืออยู่ใกล้แถวนั้นก็ แวะไปได้นะครับผม ผมก็ไปเดินมาได้ปลาเค็มมาแหละครับผมนะ อร่อยอร่อย น้องมีตัง อันนี้ก็อร่อย อร่อยนะครับผม น้ำพริกกับผักลวกนะครับผมผักกระเฉดลวกนะครับผมนะแล้วก็ ปลาสวายทอดปลาสลิดแดดเดียวนะครับผมนะเป็นปลาเค็มนะครับผมอร่อยทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมนะปลาเค็มนี้ก็ถ้ามีข้าวเหนียวก็จะสุดยอดมากเลยนะครับผม ขอยังไงขอนใจวันนี้นะครับผมนะขอขอบคุณนะครับผมนะเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ